ตอนนี้ พูดถึงตี
สเปอร์4 นิว1ครึ่งแรกโดนไป2
ครึ่งแรกโดนไปสองครึ่งแรกโดนซอนคนเดียวเลย ทิปเปียโดนซอนเผาสองลูกเลย
ซอนพาทัวร์โอ้ซอนเหอะ ยิง1จ่าย2
ใช่
อ่ะ
คือ richalison ก็ถือว่ายืนตำแหน่งดีแต่กูว่า เล่นดีจริงๆอ่ะมันสเปอร์นะมันจะมี บูสกี้
คูลูเซกี้
คูโลเซฟสกี้ไปเล่นตำแหน่งเดียวที่สั้นมันเคยบอกเว้ยว่าวันมันชอบเล่นตำแหน่งกองกลางมากกว่าปีก
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เหี้ยมันก็ลองให้ดูลองเล่นดูก็เล่นได้เว้ยเล่นดีด้วยเพราะว่าเหมือนกับซอนมันดึงตัวดึงทิปเปียลงมาแล้วซูสกี้มันขึ้นไปแทน
อ๋อเลขตัวหนึ่งมันเอาไอ้เบนเนนจอห์นสัน
ไอ้นี่มันปีกมันเป็นปีก
ไอ้เหี้ยกูกดอัดไปแล้วนี่หว่า
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเออว่ะเหี้ยมึงไปโดนโอเคเริ่มเลยไปขี้เกียจ เอาไปก็
มาครับ
ครับก็สำหรับคู่
newcastle เจอกับ tottenham hotspurs
ครับผมก็สเปอร์กินเต็มครับ
นะครับ กินเต็มเอาพูดถึง newcastle กับสเปอร์นิดหนึ่งคือต่างคนต่างอยู่ในช่วงที่
ไม่ดีทั้งคู่ป่ะเหมือน
ย่อ ไม่ดีทั้งคู่ไม่ดีทั้งคู่
ส เปอร์ช่วงที่ผ่านมาก็5นัด เสมอ1แพ้ 4คือเกมไหนสเปอร์ขึ้นนำเนี่ย
ใช่
สาธุรอไว้ได้เลยเดี๋ยวมึงโดนแน่มึงแพ้แน่แล้วเมื่อวานเห็นสเปอร์ขึ้นนำเฮียเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เออ แล้วก็เกือบจริงๆนะคือถ้าให้ดูจริงๆอ่ะสเปอร์ line up ก่อน line up สเปอร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่ ตัวเจ็บเยอะแต่ด้วย
ตัวเจ็บ
squad ที่มีอยู่อ่ะมันวางระบบใช้ได้อยู่
มันยังมีดีเนาะยัง
คือเริ่มจาก ใช่ยังมีดีอยู่ back four โอเค
คริสเตียนโรเมโร
คริสเตียนเวโลกลับมาแล้ว
เป็น เปโดปอโลเป็นเดวิสอะไรเงี้ยอูโดกี้พวกเนี้ย
อ่าเป็นเดวิด อูโดกี้เล่นดีมากอูโดกี้เป็นเดี๋ยวนี้นะเป็นอะไรไม่รู้แบ็กซ้ายแม่งชอบไป invert ทุกคนเลย
แม่งตอนนี้
ซีเชน
เป็น
สูตรมันสูตรแล้ว
สูตรเป็นสูตรเป็นสูตร
ต้อง invert เข้าไปแล้วก็สี่ตัวแล้วนะตรงกลางปั๊บซากลับมา
ปาบซายืนคู่อีบิซูมา
คู่กับ อีบิซูมา
แล้วตัวลุก3ตัวเป็นใครนะ
เป็นคูโรเซฟสกี้ยืนตรงกลางเป็นแบบ playmaker แล้วเขาชอบเล่นตรงนี้ก็เอาปล่อยเขาเล่นเลย
เบรนเนนจอห์นสัน
เป็นน้องท่านอยู่ขวา
ขวาแทนคูรู
ซ้ายเป็นซอน
สายซอน
และหน้าเป็นริชาริสัน
แล้วหน้าเป้า แต่สำรองของเขาเนี่ยมันก็แทบไม่เหลือใครเหมือนกันนะ
ก็มีแค่นี้แหละ แค่นี้
ก็แบบตัวเดิมๆอ่ะฮอยเบียที่มันเล่น
ใช่
drop ไปเนาะโอลิเวอร์สคิปอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ย
เออ เออ
โรเซลโซพวกเนี้ยโรเซลโซก็ยังไม่ได้แบบดีขนาดจะเป็นตัวจริงเบียดพวกบิซูมาคนนั้นได้เหมือนกันเนาะ
เออ ใช่
ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ผมพูดชื่อมาแล้ว
คือ squad มีประมาณเนี้ยคุณก็ต้องพยายามทำให้ได้ใน squad ที่มีอยู่
ถ้าบอกว่าสเปอร์มีเท่านี้แล้วหันไปดูนิวคาสเซิลอีกทีนึง
ถูกไหม พอหันไปปั๊บ
outfield แม่งเล่นอยู่อย่างนั้นมากี่นัดแล้ว
ประมาณ5นัดแล้ว
5นัดแล้ว
เป๊ะๆคือ เริ่มต้นจาก line up ที่ผมเห็นก่อน
เปลี่ยนแค่นิกโป๊ปป่ะ
ใช่เป็นดูรับก้า
อ่าไอ้นิกโป๊ปยาวไหม
โป๊บยาวโป๊บน่าจะปิดแบบปิดเทอมอ่ะคือเป็นแบบจังหวะ
น่าจะน่าพักยาว
timing ที่แฟนนิวรู้สึกแบบชิบหายแล้วคือนิกโป๊ปเล่นดีมากแล้ว
คือนั้นที่เจอแมนยูใช่ไหม ก็งงวันนั้นอ่ะที่แม่ง
เซฟมือเซฟตนหัวไหลหลักเลย
มันเซฟ เสร็จแล้วงงว่าแบบมันล้มลงไปแล้วไอ้เหี้ยมึงจะถ่วงเวลาทำไมวะสักพักหนึ่งโอ้โหเหี้ยเจ็บหนัก
ลูกนั้นทำไมอยู่ดีๆนิกโป๊ปเจ็บแต่ว่าโอเคมันเป็นอุบัติเหตุแต่กลับมานัดเนี้ยดูรับก้าเนี่ย มีทุกคนบ่นเหมือนกันนะนัดตั้งแต่นัดที่แพ้เอเวอร์ตันและโดนไป
อ่า
3 นัดนี้
เอาวันนั้นโดนไปสามเลย
ใช่โดนเอเวอร์ตันอัดไป3แล้วก็วันนี้โอเคยังให้โอกาสดูรับก้าเพราะว่าไม่มีตัวแล้ว
เขายังมีลอริสคาริอุสอยู่นะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวดูนัดหน้ามึงดูเอาคาริวุฒลงเจอมิลานหรือเปล่า
กูลง เหี้ย
อันนี้อัดดูรับก้าเสร็จปุ๊บใช่ปะ ที่เหลือเหมือนเดิมก็คือสี่ตัวหลังก็ยังเป็นทิปเปียไฟเบนแชร์รัสเซล
ดิปลาเมนโต
ดิบาเมนโต
อ่า
ตรงกลางไอ้หนูไมลี่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ยังได้
ที่บอกเป็นกลัวยางมามีนัดเชลซีเล่นดีเอาให้ลงต่อเนื่อง
เออเออเออได้ลงต่อแล้วมีไอ้คู่หูบราซิลคอยประคอง
กิม ก็กิมมาไลกับโจลินตัน
อ่า
ซ้ายตัวแบกกอร์ดอน
อ่า
ขวาอาเมรอน อิซักตรงกลาง
ไอ้สักไอ้กอร์ดอนเป็นไง
กอร์ดอนเดี๋ยวจะ
อ่าอ่าอ่า
พอพูดถึง พอ10นาทีแรก10นาทีแรกรู้สึกว่าสเปอร์บดว่ะ
เออ
ด้วยความที่เป็นความเป็นเจ้าบ้านด้วยไอ้เหี้ยวิ่งใส่วิ่งทะแยงแล้วคนที่มีบทบาทช่วงแรกๆมากๆก็คือเป็นซอนกับคูเลสกี้
อ๋อ
สองตัวนี้เหมือนพยายามแบบสับฟันปลากันขึ้นสลับบอลลงขึ้นลง
ที่มันจะสลับไปกันง่ายขึ้นเลยนะเพราะคูรูพอมาเล่นตรงกลางกับซอนที่มันเล่นอยู่ซ้ายมันก็แบบ
ใช่
ตัดกันมาเล่นแล้วซอนมันบางทีพยายามเติมขึ้นหน้าเป็นแบบกองหน้าตัวที่สองอีกตัวหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้สักแต่ว่าจะพุ่งอย่างเดียวเพราะมี richalison อยู่ตรง
อืม อืมอืม
ตัวเป็นตัวค้ำแล้วมันก็ลงต่ำลงมาพอเวลาปั๊บซาได้บอลหรือบิซูมาได้บอล
บิซูมาอ่ะ
ซอนลงต่ำแต่ตัวที่ขึ้นสูงไปแทนคือรูสกี้และทิปเปียเวอร์ทุกรอบ
ไอ้เหี้ย
จริงเพราะเป็นจุดบ่อเลยตรงนั้นคือทิปเปียพอทิปเปียตามซอนมาก็คิดว่าซอนจะกระชากขึ้นไปเองแต่กลับกลายว่าซอนป้ายให้คูรูสกี้ขึ้นไปมันก็มี
อืมอืมอืม
space ตรงนั่นแหละไอ้ตรงช่วงทิปเปียกับรัสเซลแล้วรัสเซล เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกับไม่เอาแรงมาวันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
จริงๆคือแบบจังหวะ
แต่มันกรอบหมดแล้วป่ะ
กรอบก็เข้าใจได้ถ้าคือเอ็ดดี้ฮาวเห็นลูกทีมเล่นแค่นี้กูว่าเอาทำใจไอ้เหี้ยนัดหน้าเจอมิลานค่อยว่ากันอีกทีแต่คือไม่คิดว่าจะโดนเร็วลูกแรกที่โดนก็คือโดนซอนเนี่ยแหละเผา
ซอนพาทัวร์
จีเข้าไปและอูดูกี้ไปอยู่ที่ timing ที่เหมาะสมที่จะ tap in ป้างหนึ่ง
เออเออ เออ
พอ 1-0 ปุ๊บเนี่ยมันมีจังหวะที่จะเอาคืนได้นะมันมีจังหวะที่กอร์ดอนน่ะเช็คล้ำหน้ากับดักล้ำหน้าได้แล้ว
อ่าฮะ
หลุดเข้าไปแล้วก็ปาดมาอีซัก
อีซักอ่ะ
จะแปรอยู่แล้วอีกนิดเดียวเบนเดวิดเข้ามาประคองแล้วก็มาสะกิดติ่งนิดนึงปึ้งแล้วก็ไปโดนขาอีซักออก
ไอ้เหี้ย
คือกลายเป็นว่าลูกนั้นอ่ะแล้วก็อีกลูกนึงอเมรอน
อ่าอ่า
จะจ่อยิง
เอาเอาใช่ดู
ติด
โล่งแล้วอ่ะ
ลูกนั้น โล่งแล้วลูกนั้นถ้าสอนลูกนั้นนะมีลูกใดลูกหนึ่งที่เข้าไปนะเกมจะเปลี่ยน
อย่างโล่ง เกมจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่
แปลว่าสเปอร์พอรับตั้งรับได้
ตั้งรับได้พอเหมือน
เริ่มเข้าที่
เขาที่อีกทีนึงเหมือนกับเป๋ๆไปพักนึงเหมือนเตือนนะเตือน 2-3 รอบว่าจะโดนตีเสมอสเปอร์ครองบอลกลับให้มันเหนียวขึ้นให้ช้าลงหน่อย
เออ
สังเกตเลยว่าบิซูมากับปั๊บซาแม่งจะแบบเอ้ยช้าๆนิดนึงช้านิดนึง
อ่า
แล้วก็มาเร่งใหม่ตอนท้ายเกมแล้วก็เป็นซอนเหมือนเดิม
ซอน
โยนข้ามมาปั๊บ
richalison เลย
แล้วก็จิกกี้เข้าไปปุ๊บส่งมาที่ชายท่าน tap in นิ่มร้อยพันปีไม่เคยยิง
อันนี้ <laughs> มันหายไปนานมากจำไม่ได้แล้วนะสุดท้ายที่แม่งยิงคือเมื่อไหร่อะ richalison นะ
คือเหมือนแบบไอ้เฮียนิวไปเรียกความมั่นใจ richalison เฉยเลยอ่ะ
อ่า
ไอ้สัตว์ก็
แล้วก็ขอครึ่งหลังที่ไอ้ richalison ยิงอีกลูกหนึ่งไอ้นี้ตัวเปิดตัวเดิมเลยนะเปโดปอโล
ปอโลก็เล่นดี
ปอโลแบ็คขวาที่แบบรู้สึกว่าจะเป็นแบ็คขวาที่ cross เข้ามา เหมือนกับทิปเปียเลยเป็นตัวชอบ
ใช่
cross เหมือนกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาเปิดเข้าให้
ใช่ใช่
richalison ยิง
จับบอลยาวนะแต่จับบอลยาวเป็นดี
จับบอล จับบอล จับบอล
<laughs> จับบอลเหมือนหนี
จริงจับลั่นอ่ะ
จับลั่นแต่หนีตัวแล้วเซลเฉยเลย
เออเออเออ
แล้วดูรับก้าก็ออกมาไม่สุดออกมาแล้วก็ถอยไปแล้วก็โดนยิง
อ่าโดนยิงลอดดากเนี่ยเออ จริงจับบอลนึกถึงลูกากูเลยลูกนั้นนะ
จริง แล้วก็
แต่ยังดีนะมันยังทันนะ
ใช่แล้วก็เรียบร้อยพอ 3-0 ปุ๊บใจไม่มาแล้วนิวแบบแม่งคือเปลี่ยนตัวทรงเดิมเลยแมตช์ที่ลงมาคือแบบตัวแบบ
อ่า เก็บตัวดีกว่า
เก็บแล้ว
เก็บดีกว่า
ไม่เอาละคือไม่สู้แล้ว
ไปเจอมันต้องเจอใครกลางสัปดาห์ปะ
เจอมิลาน
อ๋อเยือน
แต่เจอมิลานในบ้านนี่ก็คือเป็นนัดที่แบบ
อ๋อในบ้าน
คือถ้าแฟนนิวอาจจะเห็นว่าชี้ชะตาว่าโอเคไอ้แค่พรีเมียร์ลีกตรงนี้ก็ล้อแร่ไปแต่แมตช์แชมเปี้ยนลีกอะไหนๆแล้วอะก็ต้องเอาไว้หน่อย
อ่ะชี้ชะตา อืม แต่พรีเมียร์ลีกแพ้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเสียหายป่ะเพราะ สองสามนัดหลังสุดนี้แบบทีมใหญ่มันก็ผัดกันแพ้หมดเลยเออมีอยู่ทีมเดียวแม่งอึดชิบหายลิเวอร์พูลอะแพ้ยากไง
แพ้ใช่ใช่ แพ้ยากจริง
ไอซิตี้ก็เกือบตายเลยเงี้ยเออ
ใช่ใช่
อาร์เซนอลเล่นแพ้เลย
ก็คือมันไม่มีทีมไหนที่ทีมใหญ่อะที่แบบรักษา
อ่า
squad ได้เหมือนเนี้ยบตลอดเวลามันก็มีขึ้นมีลงเพราะว่ามันมีแมตช์เยอะใช่ไหม
แต่พูดถึงนะคือไม่รู้ว่าเพราะว่า ฟุตบอลสไตล์สมัยใหม่ด้วยป่ะที่ว่าเน้น pressing เน้นการกดดันเน้นวิ่งอะไรกันมากขึ้นอ่ะ
อืม
อายุการใช้งานนักเตะอะไม่รู้มันน้อยลงหรือเปล่านะคือรู้สึกอาการบาดเจ็บหรือว่าเนี่ยนี่ยังไม่ผ่าน Boxing Day เลย
อืม
หลายๆทีมเริ่มมีปัญหาเรื่องของตัวเจ็บเยอะมากขึ้น
เห็นด้วย
เยอะแบบหลายทีมเลยอย่างซิตี้เองก็ยังงงเลยว่าเอาฮาแลนด์ก็พักด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออ
แมนยูนี้แบบแทบจะเฝ้าโรงพยาบาลอยู่แล้วนิวคาสเซิลนี้ตอนนี้น่าจะเฝ้าโรงพยาบาลเยอะสุดแล้ว
จริง
นิวก็เฝ้าลงมาเยอะแล้วคือแบบอ่ะทีมไหนเริ่มกลับมาก่อนก็ยังโชคดีเริ่มมี
ใช่เริ่มมีโปรหลัก
หรือทีมไหนที่มัน squad มันค่อนข้างลึกอยู่แล้วอะเออมันก็จะรอดอะไรเงี้ยเออแต่แบบกับนิวคาสเซิลที่แบบเป็นทีมที่เพิ่งตั้ง
เออ
เรียกว่าเพิ่งกลับมา
ใช่
แล้วกำลังเป็นอยู่ในช่วงสร้างอ่ะ
ใช่แล้ว
อยู่ในช่วงสร้างเออ
มันจะซื้อทุบปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนแบบเจ้าของรวยแต่ซื้อมันก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีถูกไหมก็ตามหลักกฎ
เออใช่ซื้อไม่ได้ใช่
financial fair play อีก
ใช่
แต่ตอนนี้ก็เล่นเท่าที่เขามีก่อนแล้วมีจังหวะหนึ่งที่โอเคยังดีนะที่มีลองชอนลองสตาฟกลับมา
อืมอืม
คอลลาวิลสันกลับมาอ่ะ
ไม่ยืนในตำแหน่งสำรองแล้วอ่ะ
ใช่ยืนตำแหน่งกันแล้วก็สองตัวนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมนิดนึงที่ทำให้โอเค 4-0 แล้วนะพอ 4-0 เสร็จปุ๊บก็เป็นวิลสันลงมาแล้วก็ชอนลองสตาฟเข้ามาแก้เกมนิดนึงแล้วก็ตีคืนได้หนึ่งลูกจากโจลินตัน
อ่า คารัมวินสันเป็นคนจ่ายให้อ่า
จ่ายให้แต่มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบผมเห็นแล้วรู้สึกแบบเอ้ยไม่ค่อยแฟร์สำหรับแฟนนิวหรือคาร์ลวิลสันเท่าไหร่คือมันมีช่วงที่คริสเตียโนโรเมโรเข้าบอลหนัก
อ่า ไอตัวเข้าพวด
ไอ้เหี้ยคือแม่งโหดชิบหายไอ้หาเข้าเหมือนโฟคิงนะส่ง
ไอ้เหี้ย คือจะบอกว่า โรเมโรเห็นหลายนัดแล้วที่ว่าเข้าบอลอ่ะคือสเปอร์อ่ะ
เออ
ไอช่วงที่แพ้รัวๆขออย่างเดียวเลยโรเมโรมึงอย่าเข้าพวดได้ไหมคือถ้ามึงไม่เข้าพวดอะทีมอาจจะชนะก็ได้นะ
เออ เออ ใช่ใช่คือทุกอย่างเส้นบอลนู่นเนี่ยมันก็โอเคแชมป์โลกเว้ยแต่แบบไอ้แบบเนี้ยมันแก้ไม่หายสักทีเรื่องการแบบดึกอ่านจังหวะบอลมันไม่มันโป้งเลยแล้วไปโป้งจังหวะที่วิลสันแบบเพิ่งหายอ่ะมึงบอกว่าแม่งเพิ่งหายแต่กระดูกยังป้อแป้ป้อแป้ไอ้เหี้ยไปเหยียบซ้ำ
เออ อ่ะ เออเออเออ เหยียบ
ดีแล้วไม่เป็นอะไรนอกนั้นนั่งแม่งควรแดงมากแม่งได้แค่เหลือง
เออ ใช่แบบเอ้ยแม่งจังหวะโรเมโรแบบอะไรวะ
อืม แล้วมันขาดไปแล้ว 4-0 นิวก็ไม่สู้มึงแล้วตอนนั้นอ่ะ
ใช่ ใครจะไปเล่นอะไรกันแล้วตอนนั้น
เออ
ก็เนี่ยแหละก็แบบเหมือนรู้สึกว่า เกมเมื่อวานคู่มันเป็นคู่ดึกนะเมื่อวาน 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยเมื่อวานก็ที่รอดูก็รอดูคู่นี้นี่แหละรู้สึกว่าแบบน่าจะสูสีปรากฏว่าแบบด้วยความกรอบของนักเตะนิวคาสเซิลน่ะทำให้แบบสุดท้ายก็สเปอร์แล้วก็สำหรับแฟน
ใช่ใช่ ใช่
Fantasy ที่คิดว่าซอนหรือว่าตอนช่วงสเปอร์แพ้รัวๆแล้วขายซอนออกก็
อืม อ่า
เสียใจด้วยนะครับ <laughs> มันตายยากครับซอนเนี่ยจริงๆคือมันของจริงอ่ะ
จริง อืม
แล้วมันไม่ได้ทำตัวแบบ ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นเนาะมันรู้สึกว่ามันเอ้ยมันก็
ใช่มันไม่ได้เที่ยวเล่นไม่ได้คือ
มันไม่เที่ยวเล่นอะไรเงี้ย
มันมีช่วงที่ซอนอ่ะหายไปเลยแบบเล่นไม่ดีนู่นนี่นั่นช่วงแรกๆอะเนาะ
เออ อืม อืม
แล้วพอมีแมดดิสันเข้าขากันปุ๊บก็ซอนก็เริ่มกลับมา
โอ้ อืมอืม
แล้วก็พอแมดดิสันไปก็ซอนก็หายไปแป๊บนึงเนี่ยเริ่มกลับมาอีกแล้ว
อ่ะ เริ่มกลับมาแล้ว
อืม
เริ่มเข้าขากับคูรูอะไรเงี้ย
อืมอืม
เบนเน่จอห์นสันก็ยังเป็นตัวที่ ทำลายเกมคู่ต่อสู้ได้ดีนะคือวิ่งวิ่งวิ่งเยอะอ่ะ
มีความเร็ว
แล้วมันเซนส์บอลมันดีด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
เนาะ ก็นั่นแหละครับสำหรับคู่สเปอร์นิวคาสเซิลนะครับก็จบไปส่วนนิวคาสเซิลเกมต่อไปเจอกับ
ครับ เอซีมิลาน
เอซีมิลานเนาะแล้วก็
ก็หวังว่าหลังหวังว่าถ้าสมมติอ่ะมิลานแพ้นะก็ไปตั้งหน้าตั้งตาที่จะโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกไหมเพราะว่านัดต่อไปไปเจอฟูลแลม
อ่า
เฮียฟูลแลมอัดมา 5-0
สองนัดติดด้วยใช่ป่ะ5-0สองนัดติดด้วยเลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันมีสิ่งสำคัญก็คือว่าทิปเปียโดนแบนก็คือ
อ่า
ใบเหลืองแม่งครบแล้ว นัดหน้าที่เจอฟูลแลมอ่ะก็คือลงไม่ได้แต่ว่ามันก็
นี่ เหมือนบูโน่เลย
คล้ายๆกัน
บูโน่ก็เหลืองเหลืองที่ห้า
เออแล้วไปนัดหน้าแต่ว่าบูโน่นัดหน้าไปเจอลิเวอร์พูลไง
นั่นไง ไอ้เชี่ย คือแต่ส่วนใหญ่แล้วก็แล้วไปดูนะใบเหลืองของหลังๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยใบเหลืองแม่งมาจากอะไรการบ่น
อืม
คือบ่นนิดบ่นหน่อยแม่งแบบเอาละโดนอีกแล้วแต่ต้องยอมรับบางทีนะบางนัดกรรมการก็เฮี้ยเฮี้ย
ใช่ อืม
<laughs> มันแบบก็น่าบ่นอะเนาะอย่างเกมล่าสุดเกมสเปอร์กับนิวคาสเซิลอะมันก็น่าบ่น
อืม อืมอืม
มันมีหลายช็อตที่แบบ ไอ้เชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่แปลกที่ ใบเหลืองเดี๋ยวนี้ว่อนเหลือเกิน
ใช่แล้วเหมือนกับกรรมการเขาโดนสั่งมาให้เฮี้ยบขึ้นแบบ
อ่ะ เออ
คุณบ่นปุ๊บคุณชักไปหนึ่งก่อนแล้วค่อยคุยใช่ไหม
เออ แล้วค่อยคุย
เอออะไรประมาณนั้น
แม่งเอ้ย ช่วยแล้วช่วยตัดสินดีๆหน่อยได้ไหม
อืม ก็หวังว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของกรรมการจะทำให้ skill ของกรรมการดีขึ้น reskill นิดนึงให้ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยมาตรฐานให้สูงนี้นิดนึง
อ่ะ โอเคงั้นก็เก่าหลังเกมประมาณนี้เดี๋ยว
ประมาณนี้
ไปโบกรถที่ร้านข้าวต้มก่อน
โอเคเจอกันผม
<laughs> โอเคเจอกันครับ